ราศีมิถุนถึงเวลาที่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งคนที่ปกติอยู่แล้วคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นคนที่มีโรคมีภัยก็สามารถที่จะบรรเทามันได้ดีขึ้นติดตามรายละเอียดครับผม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีชาวราศีมิถุนเจมินายทุกคนนะครับสำหรับดวงปักษ์ที่2ของเดือนมีนาคม 2567 ชาวราศีมิถุนได้รับปฏิกิริยาจากดาวที่เพิ่งย้ายมา2ดาวด้วยกันนะครับ ดาวดวงแรกคือดาวพระศุกร์ย้ายขยับ จากราศีมังกรมาที่ราศีกุมเมื่อปักษ์ที่แล้วดาวพระศุกร์ปักษ์ที่แล้วอยู่ในกลุ่มดาวดานิธา ดานิธาหรือธนิฐาเนี่ยหมายถึงการแสดงออกการประชาสัมพันธ์การบอกให้ทราบ นะครับ ตัวดานิฐาเมื่อมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งเข้าไปอยู่ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมิถุน มีการเงินที่ดีขึ้นนะครับ มีรายจ่าย ที่เป็นเหตุเป็นผล ดีขึ้นมาก แต่ว่าในปักษ์ที่สองดาวพระศุกร์ ขยับกลุ่มดาวจากดานิฐา นักษตรา เป็นกลุ่มดาวถัดไปก็คือสตเพสัชชะ นักษตราสตเพสัชชะเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ น่าสนใจมากครับเพราะว่าสตเพสัชชะหรือยาเจ็ดหม้อนะตามความหมายชื่อของสตเพสัชชะสตะแปลว่าเจ็ดเภสัชแปลว่ายา ยาเจ็ดหม้อนี้ มีพลังของดาวพระราหูคุมกลุ่มดาวนี้อยู่ตั้งแต่แรก นะครับตั้งแต่แรก เวลาดาวดวงใดที่เป็นอสูร นะอสูรสังคมก็คือเป็นดาวแก๊งอสูร มีอยู่4ดาวคือพระศุกร์พระเสาร์พระราหูและก็พระพุธเวลา ดาวที่เป็นอสูรเข้าไปอยู่ในกลุ่มดาวนี้ก็จะ เชื่อมต่อกันได้คุณประโยชน์ที่ดีนะครับเมื่อได้คุณประโยชน์ที่ดีนั่นหมายความว่าชาวราศีมิถุน ก็จะมีสตังค์มีทรัพย์มากขึ้นกว่าปักษ์ที่1ของเดือนมีนาปักษ์ที่2นี้แรงกว่าตังค์มากกว่าทีนี้ดาวที่2ที่ย้ายก็คือ สดสดร้อนร้อนเลยนะครับวันที่16มีนาคม ดาวอังคารย้ายจากราศีมังกรเข้าราศีกุม พอย้ายจากมังกรเข้ากุมอังคารไปอยู่ที่แห่งใด ไปอยู่ในกลุ่มดาวดานิฐา กลุ่มดาวของกลองที่ตีแล้วดัง คนที่ตีเป็นใครเป็นดาวของ ความมีชื่อเสียงคือดาวอังคาร เป็นดาวของคนมีความแข็งแรง เป็นดาวของมวลชน เป็นดาวของ คนจำนวนมาก พอดาวของสุขภาพร่างกายคนจำนวนมากชื่อเสียงคือดาวอังคาร เข้าสู่ธนิษฐา และเป็นตำแหน่งที่9เป็นตำแหน่งสำคัญนะครับเป็นตำแหน่งที่9เป็นตำแหน่งสำคัญของชาวราศีมิถุนทำให้ชาวราศีมิถุน มีโอกาส ที่จะเจอฟลุกก็คือทำเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วทุกอย่าง มันเป็นไปในทางที่ดีของมันเองเฉยเลย ทำแบบไม่ตั้งใจทำ แต่มันออกมาดีมากไม่ใช่ดีธรรมดานะ ดีมากเฉยเลย นะครับโฆษณาอะไรไปนิดๆหน่อยๆ คนรู้เยอะแยะไปหมด คนรับข่าวรับสารกันไปได้เยอะมาก อันนี้คือ เมื่อดาวชื่อเสียงคือพระอังคารเทพ ไปอยู่ในนักชะตาที่เกี่ยวกับชื่อเสียงโดยตรงคือดานิธานักชะตา มันเป็นพลังแบบนี้ นะครับ แล้วมันไม่ได้จบแค่นี้มันยังมีความเป็นชูบ คือบุญกุศลเก่าย้อนเวียนกลับมาให้ผลที่เราเรียก ภาษาไทยว่าสุภฤกษ์สุภชัยสุภมงคลอย่างนี้เพราะนั้นชาวราศี มิถุนเจมินาย ก็เตรียมรับความปัง กันอย่างเต็มที่เลย เงินทองมีชื่อเสียงมี แต่มันก็เหมือนกระดานกระดกครับ เวลาบางอย่างมันกระดกขึ้นบาง อย่างมันก็ต้องลง บางอย่างมันขึ้นอีกอย่างหนึ่งในกระดานเดียวกันมันก็ลงพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าไอ้อันที่ลงคืออะไรท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะฮะก็เราต้องมาคุยถึงอันที่เสียหายบ้าง ตัวเสียหายเนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ย ดาวที่ เป็นดาวที่ดี ดาวประจำตัวของเจมินายราศีมิถุนคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธโคจรไปเรื่อยๆในจักรวาล 12 ราศีท่านเดินเร็วมากดาวพระพุธ ปักษ์ที่สองของ เดือนมีนาคม ดาวพระพุธสถิตอยู่ราศีมีน ในปักษ์ที่สองนี่นะ ดาวพระพุธอยู่ราศีมีน ท่านอยู่ราศีมีน ก็อยู่แบบเพลินๆสบายๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ท่านก็อยู่ของท่านไป แต่การที่ท่านอยู่ที่ตำแหน่งราศีมีน ความหมายสำคัญคือ ถ้าพระพุธดาวประจำของพวกเราชาวราศีมิถุนมันอยู่ราศีมีน มันไม่มีปัญหา เพราะเป็นเงินทองเป็นโชคลาภของเราเป็นเรื่องการงานรุ่งเรืองของเรา แต่ชื่อเสียง มันไปอยู่ในตำแหน่งเสียหายของมีนอีกที ก็คือดาวอังคารเนี้ย มันไปอยู่ที่ตำแหน่งราศีกุม ตรงนี้เรียกว่า ตำแหน่งวยายะ ตำแหน่งเสียหายตำแหน่งสิ้นสุดตำแหน่งหมดเวลานั่นหมายความว่าเราปังเรื่องงานเราปังเรื่องเงินเราปังเรื่องชื่อเสียง แต่เราจะไม่มีความพร้อม ในการปฏิบัติงาน เราจะถึงความขาดแคลนคนทำงาน เราจะถึงความขาดแคลน ความมั่นใจในการทำงาน แต่งานเยอะ เราจะไม่สามารถจบงานอย่างเรียบร้อย แต่งานที่ทำและมันจะต้องจบมันมีเยอะมาก เงินมีเยอะมากลูกค้ามีเยอะมาก ของที่ผลิตขายมันจะมี error เต็มไปหมด อาศัยสั่งเยอะๆแล้วก็เคลมแล้วก็ชดใช้กันไป เพราะว่าดาวพระพุธอยู่ราศีมีน มีความเป็นปัญหาอยู่ถ้าพระพุธไปอยู่ที่อื่น เกมนี้ดาวแบบนี้ชาวราศีมิถุนรุ่งเรืองที่สุดเลย แต่พอพระพุธอยู่ตรงนี้มันทำให้ อังคารก็ดีศุกร์ก็ดีเสาร์ก็ดีกลายเป็นวยายะ พอเป็นวยายะในงานเข้า มันสลดสดเศร้าทั้งสามประการ วิธีแก้ในทางพระเวทในทางเวดิกเนี่ย เราก็ต้องไปทำให้พระพุทธเนี่ย แข็งแรง หรือไม่ก็ไปทำให้สภาวะวยายะมันกลายกลับไปในทางที่ดี วิธีการทำให้วยายะมันกลับกลายไปในทางที่ดีเนี่ย ผมไม่สามารถบอกสอนพวกเราท่านผู้ชมได้ เพราะอาชีพไม่เหมือนกัน นะเราเปลี่ยนอาชีพก็ยาก แถมอาชีพไม่เหมือนกันพูดตรงนี้ ก็ไม่สามารถทำได้ทุกคน แต่ทำให้พระพุทธแข็งแรงขึ้นมานี้ มีวิธีและทำได้ทุกคน พระพุทธเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร การพูดการฟังการอ่านการแสดงออกทางกายทางตา เพราะนั้นเราจะทำการสื่อสารสรรเสริญสิ่งดีงาม หมายถึงการสวดมนต์แปลภาษาไทยแบบเราเข้าใจความหมาย หมายถึงการสวดมนต์องค์บูชาเทพก็ได้ แต่ต้องแปลไทยเพื่อเข้าใจความหมาย หมายถึงการสรรเสริญอาขยานบทต่างๆ ให้ ใจเรารู้ถึงความหมายที่เราสรรเสริญ นะ อย่างในภาษา ไทยที่เป็นบทร้อยทำนองเพราะๆเยอะแยะมากมาย นะ ปางเมื่อพระองค์ปารมพุทธ เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมีบทสวดเยอะแยะนะธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสาธร นะแด่องค์สมเด็จพระกวะนี่ เราสวดเราอธิษฐานเราพิจารณา พลังของพุทธจะเพิ่มเพราะว่าเราเอาปากเรา ตาเราหูเรา พูดทำในสิ่งที่เจริญงอกงามนะครับฝากไว้นี่คือชาวราศีมิถุน ดีมากๆนะถ้าได้ใช้ปากพูดจาสรรเสริญด้วยจะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ วันนี้เอาพญานาคมาให้ชมสวยงามมาก หาดูได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกสาขาทั่วไทยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ